เราเป็นผู้หญิงก็ต้องดูแลรูปร่างตัวเองอะเนอะ ใครจะปล่อยให้อ้วนเหมือนเจนล่ะ <laughs> ใช่ไหม นี่ ทำไมไปว่าเจนแบบนั้นล่ะ ก็เจนอ้วนจริงๆนี่นา นี่เจน เธอไม่อึดอัดตัวเองหรอ เวลาเดินน่ะหนักตัวแย่เลย <laughs> อีกอย่างอ่ะ ฉันเห็นเธอใส่ชุดนักเรียนที่เก่า สกปรกมาก แล้วมันยังดูไม่พอดีตัวด้วยนะ เธอไม่อายหรอ ถามจริง ไม่หรอก ฉันเป็นแบบนี้มาตั้งนานแล้ว อินดี้มักจะชอบล้อเจนอยู่ตลอด ทั้งเรื่องอ้วน ทั้งเรื่องใส่ชุดนักเรียนเก่าๆ ทุกครั้งที่ล้อหรือแกล้ง เจนมักจะเดินหนีไปโดยไม่มีท่าทีโกรธแต่อย่างใด ทำให้อินดี้ไม่รู้สึกว่าสิ่งที่พูดอยู่นั้นเป็นเรื่องที่แย่มากๆ ถึงชั่วโมงเรียนพละ เด็กๆทุกคนกำลังลงเล่นบาสกันอย่างสนุกสนาน แต่แล้วเรื่องที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อมือของอินดี้บังเอิญไปคว้าดึงเสื้อของเจนขาดต่อหน้าต่อตาทุกคนในโรงยิม ไม่เพียงเท่านั้น อินดี้ยังพูดเสียงดังอีกว่า อ้าว ขาดง่ายจัง นี่ ฉันเคยบอกเธอแล้วไงเจนว่าชุดเธอมันเก่าเห็นไหมนี่มันขาดหมดแล้ว คำพูดของอินดี้เหมือนเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้เจนอดทนอดกลั้นต่อความอับอายไม่ไหว เธอจึงร้องโฮออกมาจนทำให้ทุกคนตกใจ <laughs> ฉันขอโทษที่ชุดฉันมันเก่า ขอโทษที่อ้วน ขอโทษที่มันขัดหูขัดตาเธอ เธอจะเอาอะไรกับฉันอีก เสื้อมันขาดง่าย เธอดูสิ มันขาดง่าย มันขาดง่าย เจนสติแตกดึงเสื้อตัวเองให้ขาดประชดอินดี้ ทำให้เพื่อนๆต้องเข้ามาพาเจนไปสงบสติอารมณ์ ส่วนอินดี้นั้นได้แต่ยืนตกใจ เพราะเธอไม่เคยเห็นเจนเกรี้ยวกราดแบบนี้มาก่อน เธอไม่คิดมาก่อนว่าคำพูดที่เคยชินของเธอจะทำให้เจนเสียใจมากขนาดนี้ อิน เธอทำเกินไปจริงๆเลยนะ ฉันรู้แล้ว ฉันเสียใจกับเรื่องเมื่อวานจริงๆนะ วันนี้ฉันตั้งใจจะขอโทษเจน พิมพี่ เธอไปเป็นเพื่อนฉันได้ไหมอ่ะ ฉันอยากจะไปบ้านเจนเพื่อขอโทษ และเป็นห่วงเจนด้วย ได้สิ ฉันจะไปกับเธอ ฉันก็เป็นห่วงเจนมากเหมือนกัน เมื่อทั้งคู่ไปที่บ้านของเจน ก็ได้พบความจริงหลายอย่าง สภาพบ้านดูยากจน หลังจากเลิกเรียน เจนต้องทำงานหนักเพื่อหาเงินมาช่วยแบ่งเบาค่าเรียนกับแม่ ส่วนเรื่องชุดที่เก่าและดูสกปรกนั้น เป็นเพราะเจนไม่เคยมีชุดใหม่ มีแต่รุ่นพี่เอามาบริจาค บางชุดก็ไม่ค่อยพอดีตัว หนำซ้ำที่เจนอ้วนนั้นเป็นเพราะเจนมีโรคประจำตัวนั่นก็คือไทรอยด์เมื่อได้รู้ข้อมูลทั้งหมดอินดี้แทบทรุดไปกองกับพื้นด้วยความสำนึกผิด เจน ฉันขอโทษเธอในทุกๆอย่างที่ฉันว่าเธอ ฉันไม่เคยรู้มาก่อนเลย ฉันนี่แย่ที่สุด เธอต้องอดทนไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งกับคำพูดของฉัน ที่มันทำร้ายจิตใจของเธอ ฉันขอโทษนะ เธอยกโทษให้ฉันแล้วกลับไปเรียนกันเถอะนะ เจนนะ เธอไม่รังเกียจฉันเหรอ ฉันไม่เคยรังเกียจเธอเลยนะ เพียงแต่ที่พูดเพราะคิดว่าเธอจะปรับปรุงแล้วมาดูแลตัวเองอะ ฉันไม่รู้จริงๆนะว่าเธอลำบากมากขนาดนี้ เอางี้นะ ฉันมีชุดเยอะมากเลย ใส่ไม่ได้ด้วย เธอก็รู้นี่เมื่อก่อนฉันเคยอ้วนน่ะ <laughs> ฉันให้เธอนะ เธอกลับไปเรียนนะ เพื่อนๆทุกคนน่ะรอเธออยู่นะเจน ก็ได้ ขอบใจนะ